สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นสานติบข้าวครับพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าอายุเท่าใดนี่ <laughs> ถ่ายเบิ่ง แม่ใหญ่นี่เพิ่นอายุ80ปีแล้วครับพี่น้องสุดยอดแฮงนะครับรักษาสุขภาพเพิ่นคนสมัยแต่ก่อนเพิ่นคือรักษาสุขภาพได้ดีแท้บุนี่ เย็บติบข้าว แหย่เข็มก็แหย่เองเนาะยายเนาะ
แง่เอง
แหย่เองว่าซั่น อันละ200บ่ยาย200กับ 100
200กับ 100
อันนี้100บ่นี่
แม่น
นี่100บ่พี่น้องฝีมือเพิ่นนะครับ แว่นตาก็บ่ได้ใส่ จะมันเก่ง <laughs> จังได๋สิได้เครื่องเพิ่นความสุขภาพดี นะครับ ก็เป็น รายได้เล็กๆน้อยๆของผู้เฒ่านะครับ บ่เห็นว่าแต่เป็นสาวหั่นบ่ยาย เฮ็ดมาแต่เป็นสาวหั่นบ่นี่
บ่แล้วเน็ตเบิ่งได้ผัวมานี่ติเบิ่งได้ลูกนี่
บ่
เขาหัดให้
หัดให้
แม่น
บัดนี้ตอกนี่ผู้ใดจักให้
สานเอาเฮ็ดจักเอาเอง
จักเอาเองจักตอกเองครับพี่น้องสุดยอด อันนี้200เนาะยายเนาะ
แม่น
200มันเป็นพอซื้อได้เป็นตาซื้อได้พี่น้อง อันนี้เด้
คือกัน
อันนี้ก็200อันตัวตีนนี่ซุมื้อนี่เพิ่นก็เป็นแบบสำเร็จรูปครับเป็นสังเคราะห์ มีรถมาส่งสมัยแต่ก่อนเพิ่นสิเอาก้านตาลเนาะพี่น้องเฮ็ด นี่ก็ประยุกต์ไปตามยุคตามสมัยนะพี่น้อง
แม่น
เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใช้เวลาว่างของผู้เฒ่าเนาะครับพอได้บ่เหงาครับพี่น้องดีหลายครับสืบสานไว้ เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็บ่อยากจับบ่อยากบายแล้วล่ะ <laughs>
ผ่านซ้ำที่เล็กน้อยกูมื้อ
คร้านซ้ำเนาะ แง่เข็มออกบ่
แง่เก็บนี่แง่แล้วล่ะนั่น
บ่ปวดเอวนี่บ่
ปวดอยู่ หันเฮ็ด
มันเฮ็ด ก็บ่ง่อมตั่วล่ะเนาะ
หันบ่เฮ็ดเท่าแฮงหาย
บ่เฮ็ดแฮ่งร้ายหั้นว่า
แม่นบ่เฮ็ดแฮงหาย
โดนปานใดจั่งเบิดนี่สานไว้โดนปานใด
สานไว้หลายมื้ออยู่นั่นแหล้วจังมาหยิบ สานไว้สานไว้เบิดตอกพุ่นที่จังมาหยิบบาด
ขายไสบาดมีแต่เขาเจ้ามาเอาเองเนาะครับเนาะ
เขาเจ้ามาเอาเอง
อยู่เรือนนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นมาซื้อเอง นะครับลูกค้าแล่นมาหาเอง พอบ่เหงา นะครับเป็นคนมีฝีมือแค่อยู่ซื่อเพิ่นว่าได้เงินพร้อม
ใครก็อยู่ซื่อ เงินพร้อมนำ
<laughs> อ้าวก็ดีที่มีแต่ผู้แล่นมาหาบ่ได้ไปซื้อบ่ได้ไปขายทางไกล ศิลปะ เป็นงานหัตถกรรม พื้นบ้านนะครับ ทุกเรือนต้องมีเนาะครับ แนวใส่ข้าว ถ้าบ่มีกระติบข้าวบ่เป็นตาใส่เดะเนาะ เอาใส่กระติก น้ำแข็งจั่งซั้นมันก็เป็นเยื่อยๆจั่งใดดอก
โอ้ยมันก็อันนั้นแล้วมันก็เหลียว
ก็แล้ว